เที่ยวเซี่ยงไฮ้ห้าวันสี่คืน อี พี หกวันสุดท้ายในเซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ
หก
วันนี้เรามีเวลาเที่ยวถึงเย็นเลยเพราะว่า flight เราออกตอนสามทุ่มเมื่อวานเป็นผู้ประสบภัยจากดิสนีย์นะคะ
เมื่อ
ก็เลยตื่นสายหน่อย บวกกับวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าด้วยนะคะ ก็เลยยังไม่รีบออก แผนวันนี้เราก็จะเน้นช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อของฝากเก็บตกก่อนกลับไทยค่ะ ที่แรกของวันนี้นะคะ เราจะไปกินร้านติ่มซำที่ได้มิชลินกัน ชื่อร้านว่าเถาเถาจูแป้งมากินที่สาขาห้างนิวเวิลด์ชั้นเจ็ดค่ะ มากินตามรีวิวคนไทยนะคะ เขาบอกว่าเป็นร้านติ่มซำที่อร่อยมาก ให้แจ้งพนักงานว่าเราพูดภาษาจีนไม่ได้นะคะ เขาจะเอาเมนูภาษาอังกฤษมาให้กิมมิกหนึ่งที่ชอบมากๆคือเขาจะเสิร์ฟน้ำเก๊กฮวยร้อนแบบนี้ เพิ่งเคยกินน้ำเก๊กฮวยแบบไม่หวานนะคะ คือมันหอมแล้วก็คล่องคอมากๆ เหมาะกับวันที่อากาศหนาวๆ แป้งกับเพื่อนๆก็คือลองสั่งกันมาหลายเมนูเลยนะคะ
แป้ง
แล้วจะบอกว่ามันอร่อยจริงๆทุกคนเป็นอาหารจีนที่อร่อยมากและทุกเมนูที่สั่งมาคือแป้งชอบหมดเลยเมนูที่ชอบที่สุดส่วนตัวแป้งให้เต้าหู้ทอดปอเปี๊ยะสีแดงๆ
เป็น เมนู
แล้วก็ข้าวผัดอร่อยสมมงมิชลินจริงๆค่ะแนะนำให้มาลองตอนบ่ายแวะไปซื้อของที่ห้างซูเปอร์แบรนด์มอลล์นะคะ
ตอน
เป็นห้างของ ซี พี ที่ตั้งใจมาห้างนี้เนี่ยเพราะว่าจะมาแวะร้านนี้ค่ะ
ที่
Holy Land Travel ร้านขายขนมของฝากที่ใครมาเซี่ยงไฮ้เนี่ยก็ต้องซื้อกลับไปค่ะ
เป็น
แต่ว่าตัวขนมเนี่ยจะเก็บได้ไม่นานนะคะ แค่ประมาณ สาม วันแนะนำว่าให้เผื่อเวลาดีๆ ส่วนตัวแป้งว่ารสโอริโออร่อยที่สุดค่ะ แนะนำว่าให้ลองซื้อรสนี้ส่วนรสอื่นอะเฉยๆ ใครจะถือขึ้นเครื่องให้แจ้งพนักงานนะคะ เพราะว่าเขาจะแพ็คแบบใส่ dry ice มาให้ แป้งบังเอิญเจอร้านนี้นะคะ ก็เลยขอแวะนิดนึงชื่อชิงจื้อ hand cream ที่ดู
ใคร
vlog วันที่สองน่าจะจำได้ว่าแป้งแวะร้าน hand cream ร้านหนึ่งไปแล้วนะคะสีชมพูร้านนี้ก็คอนเซ็ปต์คล้ายๆกันนะคะ
ร้าน
มี hand cream ตามวันเกิดเหมือนกันเลย แต่ความแตกต่างคือถ้าเป็นร้านสีเขียวเนี่ยเขาจะมี hand cream แบบเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วลายก็น่ารักมากนะคะ มีลายน้องหมาน้องแมวแล้วก็ลายนักสัตว์ แล้วก็ราคาแค่ชิ้นละสิบหยวนเองนะคะ คือสามารถซื้อเป็นของฝากได้แบบดีมากๆ ใครที่ชอบสกินแคร์หรือว่าเครื่องสำอางจีนเนี่ยแนะนำว่าให้ลองแวะร้านนี้ด้วยค่ะชื่อร้านว่า
ค่ะ
Wow Color นะคะ เป็นร้าน multi-brand อยู่ในห้างเดียวกันเลย ร้านนี้ก็จะมีแบรนด์เครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์จีนที่คนไทยชอบใช้กันนะคะ มีทุกแบรนด์เลยค่ะส่วนแป้งมาตามหาน้อง
ค่ะ
blush อันนี้นะคะ เพราะว่าเห็นมันไวรัลไม่นานมานี้ ราคาก็ดีด้วยนะคะ เทียบกับ pre-order ในไทยแล้วเนี่ยซื้อในจีนถูกกว่าค่ะ ออกจากห้างมาก็แวะไปดูของที่ Disney Store นะคะ shop อยู่ติดกันเลยของแบบที่ไม่มีใน
มี
park ด้วยนะคะ แต่ว่าราคาแรงกว่านิดนึง ช้อปปิ้งเสร็จก็แวะถ่ายรูปกับหอไข่มุกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราอยู่ใกล้มาก แป้งกับเพื่อนๆกลับไป check out ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ฝากกระเป๋าไว้ก่อนเสร็จแล้วก็ออกไปซื้อของฝากกันต่อนะคะ
เสร็จ
ที่ร้าน Hot Max แวะซื้อพวกขนมดังๆของจีนนะคะ ตามรีวิวคนไทย แป้งไปสาขา People Square นะคะ เป็นสาขาเล็กแต่จะมีอีกที่หนึ่งที่ใหญ่กว่าค่ะ เสร็จแล้วก็กลับไปหาอะไรกินแถวซินเทียนตี้นะคะ แวะที่ช่างไห่ First Food Hall ที่อยากซื้อของฝากให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเป็นพวกของแห้งของจีนเนี่ยแนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ
ใคร
มีเยอะมาก แป้งแค่แวะมากินข้าวที่ food court นะคะ เพราะว่ากลัวจะหิวก่อนขึ้นเครื่อง มาซินเทียนตี้ทั้งทีนะคะ ก่อนกลับก็เลยขอแวะร้านนี้ค่ะ Bagel Tree ร้านเขาคือมีเบเกิลน่ากินเยอะมากนะคะ
ร้าน
แป้งก็เลยเลือกมาชิ้นหนึ่งจะเอาไว้กินบนเครื่องร้านเขาน่านั่งมากนะคะ
ร้าน
ถ้าเกิดฝนไม่ตกเนี่ยถ่ายรูปสวยแน่นอน เสร็จแล้วก็กลับไปเอากระเป๋าที่โรงแรมนะคะ แล้วก็เรียกดีดี้ไปสนามบินเดินหา
คือ
gate เนี่ยเกือบจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าสนามบินเขาใหญ่มากไปแล้วนะคะกับทริปเซี่ยงไฮ้ห้าวันสี่คืน
จบ
ใครกำลังจะไปเซี่ยงไฮ้ก็ลองเอาแผนของแป้งไปเที่ยวตามได้นะคะ Have fun ค่ะ